โมนูพิราเวีย ยาตัวใหม่ที่จะมาช่วยรักษาอาการโควิด-19 ที่แพทย์ผู้เชี่ยวชาญหลายคน มองว่าอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนของการรักษาโควิด-19 เลยก็ว่าได้ โมนูพิราเวียมีสรรพคุณยังไง และโอกาสที่ไทยจะได้นำมารักษามีมากแค่ไหน Workpoint Today สรุปมาให้ฟังในคลิปนี้ครับ เมอร์ก บริษัทเวชภัณฑ์รายใหญ่สหรัฐ เผยผลการศึกษาระยะที่ 3 ของยาโมนูพิราเวียในการรักษาอาการโควิด-19 ว่าสามารถลดอัตราการป่วยหนักและการเสียชีวิตได้ ขณะนี้อยู่ระหว่างการเตรียมขอขึ้นทะเบียนให้ใช้เป็นกรณีฉุกเฉินจากสำนักงานอาหารและยาของสหรัฐหรือ FDA ซึ่งหากผ่านแล้วเท่ากับว่าโมนูพิราเวียจะเป็นยาเม็ดแบบรับประทานชนิดแรกของโลกในการรักษาอาการป่วยโควิด-19 ยาโมนูพิราเวียออกฤทธิ์คล้ายกับยาฟาวิพิราเวียที่เราใช้รักษาอาการโควิด-19 ในปัจจุบัน โมนูพิราเวียเป็นยาเม็ดชนิดรับประทานที่ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อใช้รักษาโรคไข้หวัดใหญ่ มีประสิทธิภาพในการต้านโควิด-19 โรคซาร์ส โรคเมอร์ส ไวรัสอีโบลา และไวรัสไข้สมองอักเสบบางชนิด โดยบริษัทผู้ผลิตเผยว่าโมนูพิราเวียออกฤทธิ์ต่อไวรัสโควิด-19 ทั้งสายพันธุ์เดลต้า แกมมา และมิว โดยเข้าไปทำให้รหัสพันธุกรรมของไวรัสโควิด-19 ผิดปกติ จนไม่สามารถเพิ่มจำนวนได้ บริษัทผู้ผลิตตั้งเป้าผลิตให้ได้สำหรับ 10 ล้านคนภายในปีนี้ โดยทางการสหรัฐเตรียมสั่งจองแล้ว 1.7 ล้านคน ราคา 700 ดอลลาร์สหรัฐต่อคน สำหรับโอกาสที่ประเทศไทยจะนำเข้ามาใช้ในการรักษาผู้ป่วยโควิด-19 เมื่อวันที่ 4 ตุลาคม กระทรวงสาธารณสุขได้ทำการเสนอต่อที่ประชุมคณะรัฐมนตรี เพื่อสั่งซื้อยาโมนูพิราเวียจำนวน 200,000 คอร์ส หรือสำหรับ 200,000 คน โดยใช้งบกลางในการจัดซื้อ อย่างไรก็ตาม ต้องมีการขึ้นทะเบียนใช้ยากับสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาของไทยอีกขั้นตอนด้วย คาดว่าจะสามารถนำมาใช้ได้ภายในสิ้นปี 2564 นี้ โดยมีแนวทางนำมาใช้ในผู้ป่วยที่มีอาการน้อย และอาการปานกลาง โดยให้ผู้ป่วย 1 คนใช้ยา 40 เม็ด เป็นเวลานาน 5 วัน แต่ปัจจุบันสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการฉีดวัคซีน ร่วมกับการป้องกันตนเอง โดยการปฏิบัติตัวแบบ New Normal นะครับ Workpoint Today จัดทำวิดีโอคู่มือปฏิบัติตัวในช่วงวิกฤตนี้อีกหลายคลิป ติดตามได้ทางเพลย์ลิสต์นี้ กด subscribe กันไว้ได้เลย หรือหากอยากทราบวิธีการปฏิบัติตัวด้านไหนเป็นพิเศษ คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ Workpoint Today ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะครับ